สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่จะไปเห็นบรรยากาศการเก็บถั่ววอลนัทนะคะ สาวบ้านตะกูขอเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่ว่าน้ำตาลทรายทำมาจากอะไรนะคะ อันนี้ขอมาเพิ่มเติมนะคะ ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเครื่องจักรที่เขาใช้ในการเก็บเกี่ยวหัวน้ำตาลนั่นเองค่ะ เขาจะไม่ใช้แรงงานคนในการเก็บเกี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องจักรที่เพื่อนๆเห็นนี้ก็คือเป็นเครื่องจักรที่ใช้ในการเก็บเกี่ยวหัวน้ำตาลนั่นเองค่ะ และหัวน้ำตาลที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เขาก็จะกองเอาไว้ค่ะเพื่อนๆ กองไว้ทำไม กองไว้เพื่อตากให้แห้งนิดหนึ่งนะคะ เป็นการลดความชื้นเหมือนข้าวบ้านเราค่ะ เราจะไม่ส่งข้าวไปที่โรงสีไปขายที่โรงสีเลยนะคะ เดี๋ยวพ่อค้าคนกลางเขาก็จะกดราคาเรา เพราะว่าเขาจะหาว่าข้าวของเรานั้นชื้นเกินไป หัวน้ำตาลก็เช่นเดียวกันค่ะ นี่คือการกองเอาไว้นะคะ ก่อนที่จะขนส่งไปที่โรงงานทำน้ำตาลก็ประมาณ1อาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ เขาจะตากไว้ให้แห้งนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมจากคลิปน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนั้นทำมาจากอะไรนะคะ แล้วมีเพื่อนๆหลายคนถามด้วยว่าเขาเอามาทำอาหารไหม ไม่เคยเห็นกุ๊ก ไม่เคยเห็นเชฟมิชลินเขาเอามาทำอาหารให้เราดูนะคะ และหัวน้ำตาลนี้ ก็จะไม่มีขายตามท้องตลาดหรือตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพราะว่าเกษตรกรเขาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเขาจะส่งโรงงานทำน้ำตาลโดยตรงเลยค่ะ เราจะไม่เห็นหัวน้ำตาลนี้ขายตามท้องตลาดค่ะ ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือต้นวอลนัทนะคะ เป็นต้นวอลนัทในฤดูใบไม้ร่วงที่ร่วงหมดแล้วนะคะ เห็นแต่กิ่งค่ะ นี่ค่ะต้นใหญ่อย่างนี้นะคะ ตอนนี้ใบไม่มีแล้ว แล้วก็ถั่ววอลนัทก็ร่วงเกือบหมดต้นแล้วนะคะ ที่เรามาถ่ายภาพให้เพื่อนๆดูก็จะได้บรรยากาศแบบนี้แหละค่ะ จะร่วงในฤดูใบไม้ร่วงค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปชมบรรยากาศการเก็บวอลนัทกันนะคะ
เดี๋ยวภาพต่อๆไปนะคะเพื่อนๆจะให้เพื่อนๆเห็นถั่วต่างๆที่ตกในฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อันนี้เป็นถั่วฮาเซลนัทนะคะ ภาษาไทยบ้านเราก็เรียกว่าฮาเซลนัทฮาเซลนัทเช่นกันค่ะ ตั้งแต่เป็นลูกอ่อนสีเขียวสุกมานะคะ เป็นสีน้ำตาล แล้วก็แกะเนื้อมาเป็นแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีถั่วลิสงด้วยนะคะ แต่ไม่ได้ปลูกในประเทศ Germany นะคะ อันนี้คือเกาลัดนะคะ เพื่อนๆก็ร่วงและสุกในฤดูใบไม้ร่วงเช่นเดียวกันค่ะ ให้เพื่อนๆเห็นตั้งแต่ยางเขียวนะคะ คล้ายๆตัวเม่นเลยนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ร่วงหล่นลงมาแล้ว ก็จะได้เกาลัดแบบนี้อย่างที่พวกเราเคยทานกันค่ะ
เพื่อนๆ นี่ที่เรากำลังถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนี้เรียกว่าดอกคัสทาเนียนะ อันนี้คือดอกคัสทาเนียสีชมพู จะมีสีขาวด้วย อันนี้ถ่ายให้ดูสีชมพูก่อนนะ ต้นจะสูงใหญ่อย่างนี้ประมาณนี้ ดอกคัสทาเนียลูกของมันก็จะร่วงในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ลูกของคัสทาเนียก็จะเหมือนลูกเกาลัดนะเพื่อนๆ ชนิดเดียวกันเลยเหมือนลูกเกาลัด เดี๋ยวฤดูใบไม้ร่วงจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยดอกคัสทาเนียสีชมพู ถ้าเกิดว่าปลูกเยอะๆในสวนสาธารณะจะเห็นเยอะมากเลย ดอกสีเดียวกันหมดเลย คัสทาเนียนะคะเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นภาพดอกไม้ แล้วก็ภาพลูกคัสทาเนียอันนี้นะคะ จะเป็นพืชที่ทานไม่ได้นะคะ แต่กระรอกชอบกินค่ะ แล้วก็วัวก็ชอบกินด้วย แต่สำหรับคนนั้นจะเก็บเอามาไว้เป็นไม้ประดับค่ะ
อันนี้คือดอกวอลนัทนะคะเพื่อนๆถั่ววอลนัทค่ะ จะบานในฤดูใบไม้ผลินะคะ ลูกอ่อนก็หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ พอแก่แล้วนะคะ ร่วงในฤดูใบไม้ร่วงหน้าตาเป็นแบบนี้ ถั่ววอลนัทนะคะ เพื่อนๆบางคนเรียกว่าถั่วสมองนะคะ เพราะหน้าตาเนื้อข้างในเหมือนสมองของคนเราค่ะ
จ้ะอันนี้คือที่บีบถั่วนะคะ ที่บีบถั่วมันจะมีแบบใหญ่นะ อันนี้แบบเล็กค่ะ ถ้าเรามาทางนี้คือแบบใหญ่ก็คือให้เราดูที่ช่องตรงนี้นะคะ ถั่วเราจะวางถั่วตรงนี้ค่ะ อันนี้นะคะ ถั่ว วางไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะบีบอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมเราต้องใช้ในแรงในการบีบ แล้วเราก็จะได้เนื้อถั่วแบบนี้นะคะ นี่เราก็จะแกะถั่วค่ะ เนี่ยแกะถั่วเลยนะคะ เอาบีบไม่ได้เราก็จะบีบอย่างนี้อีกทีค่ะ นี่คือวิธีการบีบถั่ววอลนัทนะคะ ได้ถั่วแล้วค่ะ วอลนัทนะคะ เจริญเติบโตตามธรรมชาติที่เราเก็บมานะคะ เพื่อนๆ ได้แค่นี้ค่ะ เราไม่ได้เก็บมาเยอะนะคะ เก็บมาแค่พอทำคลิปนะคะ อันนี้ก็คือเนื้อวอลนัทที่เราบีบให้เพื่อนๆดูนะคะ เนื้อจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะอันนี้วอลนัทลูกเล็กนะคะ เพราะว่าต้นที่เราไปเก็บนั้นเป็นต้นใหญ่มาก อายุคงนานแล้วนะคะ ก็จะได้ลูกเล็กไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ อันนี้ลูกใหญ่นิดนึงนะคะ อีกต้นหนึ่งค่ะ ได้มาแค่นี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นวอลนัทลูกเล็กนะคะ เล็กกระจิตริดมากเลยนะคะ อันนี้เป็นวอลนัทที่เราบีบแล้วได้เนื้อมาแล้วนะคะ เนื้อเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆนั่งกินได้เลยนะคะ กินเป็น snack หรือกินกับโยเกิร์ตรสธรรมชาติก็ได้ค่ะ ถั่ววอลนัทรสชาติเหมือนถั่วลิสงนะคะเพื่อนๆ
ให้เพื่อนๆเห็นถั่วนะคะ อันนี้เปลือกยังไม่กระเทาะออกเลยนะคะ นี่ไงคะ สีเดียวกับใบไม้เลยค่ะ นี่ก็อันหนึ่งนะคะเนี่ย แล้วก็นี่ก็อันหนึ่ง อันนี้เรามาอยู่ใต้ต้นถั่วคนเดียวเลยนะคะ เพื่อนๆแฟนเราไม่มาด้วย แฟนเราไม่มาเก็บหรอกค่ะ เขาอาย แต่เรานี่มึนไม่อายมาเก็บเฉยเลย ของฟรีเนาะ ใต้ต้นนี้อยู่โล่งโจ้งเลย เกษตรกรเขาก็อยู่แถวนี้เขาก็ไถนาแถวนี้แหละเพื่อนๆเขาก็ไม่ว่าอะไร เพราะว่าถ้าเขาไม่อยากให้เรามาเก็บ เขาคงเอารั้วมากั้นทำสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็มากวาดมาเก็บใบไม้นี้ทิ้งนะคะ เพื่อนๆ เก็บใบถั่วทิ้งแล้วก็เก็บทั้งถั่วทิ้งด้วยค่ะ ต้นมันใหญ่มากเขาคงไม่อยากได้มั้งคะ มาดูใบถั่วนะคะ เพื่อนๆ ต้นถั่ววอลนัทค่ะ ตรงนี้มีต้นที่ใหญ่นะคะ ต้นที่ใหญ่คือต้นนี้ค่ะ อายุมากแล้ว แล้วถั่วก็ลูกเล็กค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ อยู่ในดงเลยนะคะ เพื่อนๆรกมากเลย ใบร่วงหมดแล้วนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงถั่วก็ร่วงด้วยนะคะ เพื่อนๆ แล้วเราก็จะมาหาถั่วกันนะคะ ถั่วนี่ไม่สามารถหาเห็นได้ง่ายนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าสีของถั่วกับสีใบไม้นั้น อันเดียวกันเลยนะคะ ต้องใช้เท้าแหวกๆหาค่ะ แล้วก็ไม่ได้เอาถุงมือมาด้วยมือเปื้อนหมดเลยนะคะ ถั่วอยู่ตรงไหนเนาะ ถั่วสีเดียวกับใบไม้เลยค่ะ เดี๋ยวค่อยๆหาไปนะคะ เพื่อนๆ เจอไหมเนาะ ต้องใช้เท้าแหวกๆ โอ้โอ้ถั่วอยู่ไหนจ๊ะ ถั่ววอลนัทเจอแล้วอันหนึ่งค่ะเพื่อนๆ นี่ไง เล็กนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ ลูกเล็กมากเลย นี่ก็ลูกเล็กค่ะ ใบไม้เยอะมาก ถั่ววอลนัทที่ร่วงแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ลูกของมันค่ะ นี่หลุดมาแล้ว หลุดมาแล้วค่ะ ไม้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นใบไม้ร่วงของต้นถั่ววอลนัทนะคะ วันนี้ลมพัดแรงมากเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงลมด้วย อันนี้ให้เพื่อนๆเห็นต้นวอลนัทนะคะ ต้นวอลนัทนี้จะออกดอกตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลินะคะ แล้วก็จะสุกในฤดูใบไม้ร่วง วอลนัทร่วงนะคะ เพื่อนๆพร้อมกับใบไม้ร่วงลมก็พัดแรงนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า ใบไม้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ใบไม้เป็นสีน้ำตาลสีเดียวกันกับพื้นดินเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถั่ววอลนัทก็เป็นสีน้ำตาลเช่นเดียวกันค่ะ เราจะหาไม่ค่อยเจอนะคะเพื่อนๆ ถั่วกับใบไม้สีเดียวกันเลย หาไม่ค่อยเจอ ต้องใช้เท้าแหวกแหวกหานะคะ ถึงจะเจอค่ะ นี่ให้เห็นเลยนะคะ ใบไม้ร่วงเต็มต้นเลยค่ะ ใบไม้ร่วงใต้ต้น ส่วนมุมนั้นก็เป็นต้นแอปเปิลนะคะ
ปิดท้ายคลิปนะคะ อัปเดตพืชบำรุงดินนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นดอกสีเหลืองนี้เหมือนดอกปอเทืองบ้านเราเลยนะคะ แต่เป็นพืชบำรุงดินค่ะ บางชนิดก็เหมือนคล้ายผักนะคะ มีดอกสีขาวสีม่วงและสีเหลืองสวยงามมากค่ะ เกษตรกรเขาจะโรยพืชบำรุงดินอันนี้หลังจากจบฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เป็นการบำรุงดินไปในตัวแล้วก็เขาจะไถกลบเลยนะคะ นี่แดดออกดีนะคะ เพื่อนๆสาวบ้านตากูกจะมาอัปเดตพืชบำรุงดินนะคะ หลังจากหมดฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เกษตรกรก็จะไถกลบนะคะ ไถกลบฟาง ไถกลบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะไม่มีการเผาฟางเหมือนบ้านเรานะคะ เมื่อไถกลบแล้วเขาก็จะโรยพืชบำรุงดินอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ พืชบำรุงดินมีหลายชนิดหลายแบบหลายอย่างอย่างที่เราเคยโพสต์ไปในหลายๆคลิปนะคะ ส่วนมากเราจะโพสต์ที่ท้ายคลิปนะคะ วันนี้ให้มาชมพืชบำรุงดินนะคะ มันจะ ดอกจะเป็นสีเหลืองนะคะ คล้ายดอกกวางตุ้งนะคะ พืชบำรุงดินที่บ้านเรานะคะ เกษตรกรบางคนเขาก็ใช้ดอกปอเทืองนะคะ ที่เป็นสีเหลืองอร่ามนะคะ ดูได้ในคลิปบ้านตะกูกนะคะ ทุ่งดอกปอเทืองนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่ดอกปอเทืองนะคะ เป็นพืชบำรุงดินที่เราไม่ทราบว่าภาษาเยอรมันเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่าดอกนั้นคล้ายๆดอกรับ และก็คล้ายๆดอกกวางตุ้งบ้านเรานะคะ มีทั้งสีเหลืองและสีขาวค่ะเพื่อนๆ เขาโรยผสมกันเลยสวยดีค่ะ แล้วโรยแล้วไปไหนนะคะ เดี๋ยวพอถึงฤดูหน้าหนาวหนาวเต็มที่นะคะเพื่อนๆ เขาก็จะไถกลบเลยค่ะ ไถกลบลงกับพื้นเลยนะคะ ร่วมกันกับดินเลยค่ะ สวยไหมคะ วันนี้แดดออกสวยมากเลย ให้เพื่อนๆเห็นนะคะ มีทั้งสีขาวและสีเหลืองนะคะ นี่เพื่อนๆให้เห็นเลยชัดๆ อันนี้สีเหลือง ไปตรงนี้เป็นสีขาวค่ะ พืชชนิดเดียวกันแต่คนละสีนะคะ สวยไหมคะ มุมนี้นะคะเพื่อนๆ พืชบำรุงดินที่เพิ่งจะงอกมานะคะ เพื่อนๆจะเห็นต้นอ่อนกำลังงอกมานะคะ แต่เราไม่รู้ว่าพืชบำรุงดินอันนี้เป็นชนิดไหนนะคะ นี่กำลังงอกมาค่ะเพื่อนๆ เขาเพิ่งโรยนะคะ ใช้เครื่องจักรโรยนะคะเพื่อนๆ โรยเมล็ดนี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นพืชบำรุงดินอีกชนิดหนึ่งนะคะ ใบเล็กๆ บอกแล้วไงคะว่าพืชบำรุงดินที่เยอรมนีที่เกษตรกรชาวเยอรมันใช้โรยดินนั้น มีเยอะแยะมากมายหลายชนิดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นพืชบำรุงดินที่เป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ คลิปก่อนหน้านี้ที่เราให้เพื่อนๆเห็นเป็นสีเหลืองเยอะเลยนะคะ แต่ตรงนี้เป็นสีขาวทั้งนั้นเลยค่ะ ดอกออกดอกสีขาวสวยมากเลย เขาโรยเยอะมาก เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นที่เขาจะปลูกข้าวสาลีนะคะ ข้าวบาเล่หรือข้าวสาลีนี่แหละ ตอนนี้พอข้าวเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ เขาก็เลยโรยพืชบำรุงดินต่อค่ะ